หกเจ็ดแปดเก้า เก้าคนครับนะรายการส่งอ่าลูกค้ามืออื่นเก้าคนสิบคนไหม โอนเงินมาโอนเงินมาคนหนึ่งเก็บเงินปลายทางเก้าเก็บเงินปลายทางเก้าคนโอนเงินมาหนึ่งคนนะครับนะ เอ่อเดี๋ยวผมสิแจ้งให้ทราบเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อว่าผมหายหน้าหายตาไปไสนะครับ ผมบ่ได้ไปไสเด้อครับผมก็ช่วงนี้ผมกำลังยุ่งยุ่งอยู่กับการไอ้ แฟนผมบ่สบายนะครับ กับสี่ห้าวันที่ผ่านมานี่ก็ยุ่งอยู่กับคนป่วยนะครับเนาะเออบุ้ยบอกไทย <laughs> ไอ้ แม่เฒ่าช่วงช่วงแรกนี่ก็คือแม่เฒ่าบ่สบายแม่เฒ่าแม่ยายน่ะแม่เฒ่าคือแม่ยายน่ะคนเดียวกันเนาะครับเออ <laughs> ก็บ่สบาย หลานก็บ่สบายนะครับแล้วก็ลูกสาวผมก็บ่สบายเมียผม ก็บ่สบายก็พาไปโรงพยาบาลเบิดซุ่มเลยนะครับ ก็ไปไปคลินิกเออไปคลินิกไปฉีดยาครับกลับมาครับ บัดทีนี้เมียผมมันผัด เอ่อผัดแพ้ยาครับ ก็เลยต้องพาแฟนผมนี่ไปเช็คอยู่ในในโรงพยาบาลในตัวเมืองนะครับในตัวเมืองแปดริ้วเมืองใหญ่นะครับเนาะ อ่าซึ่งก็ไกลจากบ้านผมนี่ก็ประมาณร้อยร้อยกิโลนะครับเนาะ ก็ต้องพาแฟนไปเช็คไปตรวจเลือดไปไปเจาะเลือดตรวจนะครับนะ นะครับ ไปกลับไปกลับอ่า สองสองมือแล้วนี่สองมือสามมือแล้วไปทุกมือเลยนะครับเนาะอืม มื้อนี้ก็ไปครับพรุ่งนี้ก็ไปอีกนะครับเนาะ อันนี้เพิ่งกลับกลับมาฮอดบ้านมื้อนี้ครับ มาฮอดปุ๊บก็ไปเบิ่งรถเกี่ยวเข่าครับรถมาเกี่ยวเข่าผม ก็เอาเข่ามาเท มาเทแล้วก็ตากเขาแล้วก็โซ่กินเขาแรกแล้วก็สามทุ่มกว่าพอดีสามทุ่มสี่ทุ่มเออสี่ทุ่ม กลับมาพิมพ์ซื้อไล่ซื้อลูกค้าครับ พิมพ์ไว้ ว่าลูกค้าเอาอย่างแน่นะครับสิจัดส่งมื้ออื่นพอส่งเอ่อแพ็คของเสร็จแล้วก็ ก็ไปเดินทางไปโรงพยาบาลจะเช้าอีกมื้อนะครับนะครับเนาะเออ ก็ต้องตื่นตั้งแต่เดึกได้มื้อครับเพื่อที่แพ็คของครับแต่ว่าแพ็คตัวนี้บ่ได้แล้วเพราะว่าผมบ่ไหวแล้วตามเยิ้มเหรอเวลาตัวนี้ก็โอ้โหรอไป สี่ตีหนึ่งเหรอสี่ตีสองเหรอนะครับนะก็ต้องพักผ่อนนิดหน่อยแล้วมื้ออื่นขับรถบ่ไหวเนาะ เอ๊ะบ่บอกให้พวกเจ้าฟังอย่างนี้เหรอ <laughs> มีคนจะคุยว่าเฮ้ยเรื่องส่วนตัวเนี่ย ไอ้แจ้งให้ทราบนะครับว่าคือยังบัดสิว่าเอ๊ะคือยังบ่เห็นลงคลิปลงหยังเสียหายหายเงียบกิ๊บปันบอกอันปันปล่อยลงตมแทบที่ไว้ล่ะเนาะอืมบ่ได้ไปใส่ดอกนะครับเออคือยังแจ้งให้ทราบละ อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับไหนๆก็ได้ทำคลิปแล้ว เดี๋ยวสิบอกให้ฟังเลยให้มือเลยนะครับอ่ะ ผมสิบอกเด้อ รายการลูกค้านี่ว่าส่งมือนะครับ นะครับผมเนาะ อ่าบอกแบบเร็วๆเลยเอาย่อๆนะคงจะบ่ติดลิขสิทธิ์ละมั้งเนาะครับเนาะ อ่าคุณไอ้จาโนดนะครับอยู่โคราชนะครับผมนะคุณจาโนดแล้วก็มีคุณประสงค์เชียงรายคุณสวิตลำปาง คุณควรเรือนอยู่ร้อยเอ็ดนะครับนะ อ่าคุณเฉลิมอยู่อุบลราชธานีคุณวีรพรอยู่สุรินทร์นะครับคุณสุภัฒน์กรุงเทพนะครับผม คุณธนูทองอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีคุณสมจิต อยู่ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ไหน เก็บเงินไอโอนเงินครับมีมีโอนเงินคนหนึ่งเพิ่นว่าจะโอนเงินว่า ว่าว่าจะโอนเงินมาพรุ่งนี้มานะว่า นะครับ เออ ไอ ซื้อย่อของผมพยายามมั่งเนาะผมบ่ว่าผมมั่งผมบ่ได้เอ้ยเอ้ยนามสกุลแล้วก็ที่อยู่นะครับเนาะก็เอ้ยอย่างนี้ซื้อกับจังหวัดเนาะ โอนเงินสิมีอยู่คนหนึ่งมั้งครับเพิ่นว่าจะโอนมาพรุ่งนี้ครับ คุณสุนทรีครับเนาะอยู่นครพนมนะครับโอเค แล้วก็ ก็มีเครื่องที่ว่าสมมาสอบนะครับเอ่อคุณณัฐพลนะครับ คุณณัฐพลอยู่โคราชนะครับผมส่งเครื่องมาอันนี้ อันนี้เครื่องนี้เมื่อหอดลายมือแล้วด้วยครับคุณณัฐพลนะครับ มาถึงหลายวันแล้วเนี่ยคงจะจำกล่องที่ตัวเองแพ็คมาได้ครับเนาะ ต้องขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าผมก็กำลัง โอ้เรียนเรียนใหม่ผมมีเวลาสอบเครื่องเลย <laughs> คือจะบอกฟังเลยครับนะ <coughs> เออลืมบอกไป <coughs> อ่าผมกับว่าสบายกันตัว ผมเพิ่งหายเป็นไข้วังมือว่านเองครับนอนไข่เมื่อคืนเลยครับอ่า นอนไข่คนเดียวพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมเครื่องคุณณัฐพลนะครับ คุณณัฐพล อยู่โคราชนะครับเนาะอืม นี่เป็นเครื่องแบ็คบูนะครับ แบ็คบลูนี่ตัวนี้ <coughs> นี่ครับ ถุงมาซ่อม เพิ่นว่า เอ่อเครื่องพัง ลูกสูบมีปัญหาเออ ประมาณว่า ชุดสูบมีปัญหาเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีของ อีกเครื่องหนึ่งครับด้านหลังเดี๋ยวก่อนเด้อ ผมจัดลงดีๆก่อน อ่าไป คลิปนี้ผมมีหรอกเป็นคลิปบอกฟังนะครับเป็นคลิปเป็นคลิปพูดทักทายเนาะอืม นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องของคุณ เป็นแบ็คบู <laughs> งวดนี้ไม่จะแบ็คบูแล้วอันนี้แบ็คบูตัวสีเขียว หาเป็นเอ็มเหมือนกันครับ ตัวนี้ผมมั่นใจว่าเป็นยังครับผมจำอะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปสอบถามเจ้าของเครื่องของคนนะครับ ว่าเครื่องเป็นอย่างเนาะ อันนี้คุณ อ่าคุณชนนิชานะครับชนนิชาอยู่จังหวัดอย่างนี้ อยู่ปาจีนครับอยู่ปาจีนคุณชนนิชาชนนิชาปาจีนครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมติดส่งให้เด้อครับเด้อ อย่าเร่งผมเด้อ <laughs> นะครับขออภัยหลายครับผมอาจจะล่าช้าหน่อยอย่าว่ากันครับแต่ว่า อ่าคงไม่โดนนะครับ <coughs> คงไม่นานครับเพราะว่าดูแล้วคงซ่อมไม่ยากเท่าไหร่นะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับผมมีขอตัวไปบรรทมโมเมนต์ <coughs> ไปนอนนะครับนะ บรรทมมันเป็นสาบสูงเกินไป อ่าเรียกก็ ก็ไล่ซื้อที่แจ้งให้ทราบที่เนี่ยเป็นไล่ซื้อที่ว่าจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับนะโอเคครับผม ครับกูได้ราตรีสวัสดิ์ครับผม